สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับเกม Neanderthal นะครับ ธีมของเกมนี้ก็คือ จะย้อนกลับไปในช่วง 43,000 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ เป็นช่วง ยุคน้ำแข็งนะครับ ก็เราก็จะเป็นหนึ่งใน3สปีชีส์นะครับ ของมนุษย์นะครับในช่วงนั้น เราก็จะแบบพยายามเอาตัวรอด ในการ ล่าสัตว์ หรือพยายามแบบวิวัฒนาการแบบ สร้างสรรค์ สิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะคล้ายๆแบบเกม อะไรครับประมาณว่าจำลองอะครับจำลองแบบ การเป็นมนุษย์ในยุคนั้นเราก็จะแบบพยายามเอาตัวรอด พยายามสืบพันธุ์ดำรงเผ่าพันธุ์ให้สามารถไปต่อได้นะครับ หรือว่าแบบจะพยายามแบบ พัฒนาแบบวัฒนธรรมของเผ่าของเรานะครับ ก็ไปดู ว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว เป็น play card นะครับ เป็น player board นั่นแหละครับ จะมี2ด้านนะครับ ด้านนี้จะเขาเรียกว่า vocal นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเรียกว่า tribal นะครับ คือตอนแรกเราจะอยู่ในด้านนี้ใช่ไหมครับ พอแบบสมองของเราเนี่ยเกิดการวิวัฒนาการแล้วเนี่ย เราก็จะพลิกด้านได้นะครับ เป็นอีกด้านหนึ่ง เหมือนแบบเราพัฒนาแบบ วัฒนธรรมอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ ก็จะพลิกเป็นอีกด้านหนึ่ง ซึ่งก็จะได้ benefit ต่างๆนะครับ มันเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นได้มากสุดคือ3คนนะครับ แต่ มันก็ไม่ต่างกันมากครับสำหรับ แต่ละอันนะครับ ก็จะมีชื่อของแต่ละสปีชีส์อยู่ Neanderthal อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ แต่ละผู้เล่นนะครับ ก็จะมีตัว meeple นะครับ ตัว meeple จำนวนหนึ่งมาให้ครับ อันนี้เดี๋ยวพวกชื่อเรียกอะไรต่างๆนี่เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงครับ ซึ่งมันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กเนี่ยจะมี เยอะมากเลย ให้มา10กว่าตัว ตัวเล็ก ตัวใหญ่จะมี4ละตัวนะครับ แล้วก็จะมีลูกเต๋ามาให้นะครับ มีลูกเต๋ามาให้ แล้วก็จะมีการ์ดนะครับ North กับ South นะครับ จะเป็นเหมือนการ์ด พวกสัตว์ป่าอะไรพวกนี้ครับ ให้เราล่านะครับ แล้วก็ มันจะมีการ์ดอีเวนต์นะครับ ซึ่งจะมี2ส่วนนะครับ การ์ดอีเวนต์เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึง แล้วก็มีการ์ด อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการ์ดที่ บ่งบอกถึงค่าประมาณว่าค่านิยมทางเพศอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็จะมีแบบ pair bonding harem หรือว่า Promiscuous อันนี้ก็คือ ผัวเดียวเมียเดียวครับอยู่กันเป็นคู่นะครับ แล้วก็แบบ มั่วแบบ มั่วไปเรื่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ แบบฮาเร็มก็คือผู้ชายหนึ่งคนต่อผู้หญิงหลายคนนะครับ อันนี้ก็จะมีรูปประกอบนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงคะแนนตอนจบเกมที่จะคิดในแต่ละอย่างนะครับ ซึ่งมันก็จะคิดต่างกันนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกแบบคนละแบบกันนะครับ ก็จะมี3ใบนะครับ แล้วก็จะมีที่มันเป็นเหมือนดิสนะครับ ก็จะมีสีดำสีขาว สีส้มนะครับ อันนี้ก็จะแทนเหมือนเป็น vocab นะครับ เป็นคำศัพท์นะครับ การ set up นะครับ ให้สุ่มการ์ดอีเวนต์นะครับ มา 10 ใบ ส่วนที่เหลือเก็บไปเลยนะครับ เราจะไม่ใช้ ใน1 turn เนี่ย เราจะเปิดการ์ดอีเวนต์มา 1 ใบนะครับ ก็คือจะมี10รอบนะครับ ก็แยกมาวางไว้ก่อนการ์ดอีเวนต์นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาแยกกอง North กับกอง South นะครับ North ไว้ด้านบน South ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เปิดการ์ดนะครับมา 6 ใบนะครับ อย่างละ 6 เป็นแถวแบบนี้นะครับ ถัดมาครับ ให้เลือกนะครับว่าเราเนี่ยจะรับบทเป็นสปีชีส์อันไหนนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเนี่ยสุ่มแจกให้แต่ละคนนะครับ พอแต่ละคนได้มาแล้วเนี่ยเขาก็เลือกนะครับว่า ค่านิยมทางเพศของเผ่าพันธุ์เขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะมี2ด้านให้เลือกนะครับ ก็เลือกมาด้านหนึ่งใช่ไหมครับ ก็วางไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะได้รับ vocab นะครับ เป็นคำเหมือนเป็นคำศัพท์ของเรานะครับ ได้มาสีละ 5 อันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะได้ตัว Tribesman นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเล็กนะครับ มา 6 ตัวนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น จากนั้นนะครับ เราจะทำการ set up บนบอร์ดนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นลูกศรอยู่นะครับ ก็คือให้เอาตัวคำศัพท์สีขาวเนี่ยที่เราได้มาเอามาวางไว้ตรงช่องนี้นะครับ เช่นเดียวกับตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีตัว Tribesman วางอยู่นะครับ ก็ให้เอาอันเนี้ยสีดำมาวางนะครับ แล้วก็หยิบ Tribesman นะครับจากด้านนอกนะครับ มาวางไว้ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็เซตตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีวงกลมบอกอยู่นะครับ ว่าวางสีอะไรไปเท่าไหร่นะครับ ก็สีขาว สีแดงนะครับ แล้วก็สีดำอย่างละหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ย มันจะไปอยู่ในกองกลางนะครับ มันจะชื่อว่า Death Pile นะครับ ก็อาจจะดูได้จากข้างกล่องนะครับว่า setup ประมาณไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ Overview ของเกมนี้ครับ ก็คือเราก็จะเปิดการ์ดนะครับ เปิดการ์ดอีเวนต์มาใช่ไหมครับ มันก็จะมี เราก็จะเล่นอีเวนต์ตรงนี้นะครับ เล่นการ์ดอีเวนต์ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะบ่งบอก Turn Order แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ พอเล่นอีเวนต์เสร็จเราก็จะพลิกด้านนะครับ เป็นด้าน Daucher นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นผู้หญิงนะครับที่ เราก็จะแข่งกันนะครับ เพื่อเหมือน เกี้ยวพาราสีอะไรประมาณนั้นมั้งครับ ก็แบบแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงมานะครับ เพื่อให้สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ของเราได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมี benefit ต่างๆ ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราได้มานะครับ พอ มีการประมูลเสร็จนะครับ ถัดมาเราก็จะแบบ ส่งไอ้พวก ตัว tribesman พวกนี้เนี่ย อาจจะส่งแบบไปล่าสัตว์อะไรเงี้ยครับ ในพื้นที่พวกนี้ อาจจะส่งไปคนหนึ่งหรือสองคนอะไรประมาณนั้น แล้ว เราก็จะแบบทอยเต๋านะครับ ทอยเต๋าเพื่อดูว่าการล่าเนี่ยสำเร็จไหมนะครับ ซึ่งการล่ามันก็มีความเสี่ยงครับ อาจจะโดนแบบ โดน สวนกลับมาได้ครับทำให้นักล่าของเราเนี่ยตายครับ พอตายเนี่ยมันก็จะกลับไป death pile นะครับ ซึ่ง ก็มีวิธีเพิ่มคนอยู่นะครับ ก็คือจากการล่าสัตว์นั่นแหละครับ การล่าสัตว์ก็ทำให้ประชากรของเราเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ หรือว่าจากการ์ด Daucher นะครับ ก็อาจจะมีผลให้ประชากรเราเพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะครับ ซึ่งระหว่างเกมเนี่ยเราก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าแบบ อาจจะมีการ พัฒนาสมองของเรานะครับ ทำให้มีประมาณว่า มีความเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้นนะครับ อะไรประมาณนั้น หรือแบบทำให้ปลดล็อกอะไรบางอย่างนะครับ ในช่องนี้เหมือนแบบทำให้คนในเผ่าเราเนี่ย มีคนที่มีความสามารถนะครับ ประมาณนั้นที่แบบ อาจจะแบบมีความสามารถในการ เป็นนักรบนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับว่า มันก็จะมีหลายหลายแบบหลาย rank อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ คร่าวๆว่าประมาณนี้ก่อน ผมอาจจะไม่ได้ อธิบายครบถ้วนมากนักก็แต่จะพยายามทำให้ละเอียดที่สุดนะครับ เพราะรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ ก็จะอธิบายในส่วนของการเล่น 3 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไม่ได้อธิบายพวก variant อะไรมากหรือโมดูลอะไรอย่างนี้ ก็ขอให้ลองไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ จริงๆเกมมันก็ไม่ได้ยากมากแต่รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ ก็จะพยายามเก็บตกให้ได้มากที่สุดนะครับ